ไม่มีใครชวนทะเลาะพูดคุยและสบตา จะผิวปากด้วยหำเพลง ก็ไม่หายเหงาปากเลยนี่นา คงไม่ว่าจะขอกดเบอร์เธอนิดหนึ่ง ก็ปากมันว่างเลยต้องโทรมาบอกคิดถึงกัน ถ้าเธอก็คิดถึงฉันช่วยขยับให้รู้บ้างเถอะ กลัวปากมันว่างมากเกินไปวันที่เราไม่เจอ จะใครมาจ้อจ้าเธอ เดี๋ยวจะพลาดไปยิ้มให้ใคร ก็ปากมันว่างเลยต้องโทรมาบอกคิดถึงกัน ก็เธอก็คิดถึงฉัน ช่วยขยับให้รู้บ้างฮะ กลัวปากมันว่างมากเกินไปวันที่เราไม่เจอ จะใครมาจ้อจ้าเธอ เดี๋ยวจะพาไปยิ้มให้ใคร